สวัสดีค่ะ อยู่กับจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายอีกแล้วเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC ของจ๊ะจ๋าทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปในคลิปนี้นะ ใครที่กำลังสนใจรถเป็น Toyota Altis รถเก๋งแนวซีดานสไตล์ผู้บริหาร ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว วันนี้ขอหยิบยกเป็นเจ้า Toyota Altis ปี 2017 มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ วันนี้ขอนำเสนอเป็นเครื่อง 1.8 ตัว E นะ นานๆเข้ามาที หายากลูกค้า request เข้ามาเยอะนะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีอันดับหนึ่งเลยนะคะ ของบริษัทเพชรยนต์ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ราคาที่เพชรยนต์เสนอขายอยู่ที่ 465,000 บาทเท่านั้น นะคะ แล้วก็คันนี้ไมล์ยังวิ่งน้อยอยู่เนาะ ไมล์วิ่งแค่แสนต้นๆเองนะคะ ลูกค้า ใครที่อยากได้เป็นเจ้าของ ใครที่อยากครอบครองก็ห้ามพลาดนะคะ ดูรีวิวคลิปนี้ไว้เลย แล้วก็เบอร์โทรจ๊ะจ๋าทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปนะคะ อ่ะนะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพามาดูรายละเอียดรอบตัวรถกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะคะ เพราะว่าปี 2017 เนี่ยจะเป็นโฉม Minor Change แล้วนะคะ สัญลักษณ์นะคะ Toyota ก็อยู่ตรงกลาง แล้วก็ส่วนกระจังหน้านะคะ จะออกมาเป็นคล้ายๆตัว V แบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือสภาพรถเดิมๆเลย ใครเห็นนะคะในคลิปนี้ถ้ามาเจอรถตัวจริง รับรองว่าตรงปกแน่นอนนะคะ ถ่ายวิดีโอเนี่ยก็คือนะคะเรียวสดให้ลูกค้าดูได้เลยว่าสภาพรถของเรา สวยเดิมน่าใช้งานทั้งคันแน่นอน 100%ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่ารถของเรารับประกันนะคะ เกรด A แน่นอนไม่นำรถนะคะ ชนหนักชนเบาหรือไฟไหม้จมน้ำอย่างนี้ไม่มีแน่นอน นะคะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพามาดูในส่วนของรายละเอียดของล้อนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ลักษณะพิเศษของเขานะคะล้อนะคะ จะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ แล้วก็ออกแบบมานะคะ ตัดกับสีเงินเมทัลลิกนะคะ หรือว่าเป็นสี two-tone นั่นเองนะคะ แล้วก็กับสีรมดำนะคะ เพิ่มความสปอร์ตนะสำหรับรถ ปี 2017 Minor Change รุ่นนี้ และก็คันนี้จะได้ไปพร้อมขอบ 16 นะ ได้ยางปี 2021 ไปด้วยนะคะ ทั้ง 4 ล้อเลย รถคันนี้ลูกค้าได้ไปนะ เอาไปใช้งานยาวๆ ใช้งานคุ้มนานๆเลยนะ ไปใช้แบบสบายใจไม่ต้องกังวลเรื่องซ่อม เพราะว่าของเรารับประกันและมีการันตีให้นะคะ แน่นอน 100%มาดูในส่วนของกระจกก็เป็นปรับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างให้ด้วย แล้วก็ส่วนภายนอกตัวรถรายละเอียดอื่นๆ ค่อนข้างจะ perfect และเกือบเต็ม 100%นะ เพราะว่าสังเกตเจ้าของเดิมเนี่ยใช้งานมือเดียวค่อนข้างจะดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะ รถคันนี้ก็คือนะคะป้ายแดงมือเดียวป้ายแดงนะ มาหาที่บริษัทของบริษัทเพชรยนต์ของเราก็เป็นมือสองนะคะ ก็รอให้ลูกค้ามารับกลับบ้านไปได้เลย เพราะว่าพร้อมใช้งานลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม ในส่วนของล้อด้านหลังก็เช่นกันได้ยางเป็นปี 2021 เช่นกันนะได้ยางใหม่แม็กใหม่สภาพสวยมากคันนี้ นะสภาพแทบจะไม่มีตำหนิเลยนะไมล์น้อยราคาถูกจัดได้เต็มฟรีดาวน์นะไม่ต้องใช้เงินดาวน์ก็ผ่อนแค่เดือนละ 8,000 นะคะนิดๆนะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีก็ อนุมัติภายใน 1 วันได้นะคะมาดูในส่วนของด้านหลังก็จะมีส่วนของ สัญลักษณ์ 1.8 ตัว E ด้านนี้เลยนะคะแล้วก็สัญลักษณ์ด้านบนก็จะเป็น Corolla Altis นะคะส่วนทะเบียนนี้ลูกค้าก็จะได้ไปพร้อมกับตัวรถเลยนะคะพร้อมกรอบของบริษัทเพชรยนต์ นะคะส่วนภาษีพรบลูกค้าก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะเราต่อให้เรียบร้อยลูกค้าไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะมาหาเรานะคะถือเอกสารมาพร้อมนะคะเซ็น อยากได้อนุมัติยังไงนะคะหรือว่าอยากซื้อสดก็สามารถโทรมาปรึกษา ถามจ๊ะจ๋าได้เพราะว่าสภาพรถของเรานะคะสวยจริงๆไม่จกตาแน่นอนนะคะไม่จกตาและรับประกันความสวยความใหม่ความเดิมนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม่ว่าจะเป็นอะไรทุกชิ้นส่วนอันนี้ลูกค้าได้ของเดิมจากโรงงานแน่นอน 100% เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาลูกค้าไปชมภายในนะคะรถคันนี้กันนะคะลักษณะจะแตกต่างกันยังไงกับตัวอื่นนะคะ มาดูความใหม่นะคะภายในกันสำหรับรถคันนี้นะแผงประตูนะคะเป็นสีดำคุมโทนทั้งหมดนะคะจะตัดด้วยแถบสีเงินเมทัลลิกเล็กน้อยนะแล้วก็ส่วนปุ่มเซ็นทรัลล็อกก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วก็ปุ่มล็อกกระจกปุ่มปรับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ แล้วก็มาในส่วนของนะคะด้านพวงมาลัยพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยเดิมๆนะคะแบบ3ก้านไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยลอกจากเจ้าของเดิมนะบ่งบอกถึงว่าเจ้าของเดิมใช้งานดูแลรักษาเป็นอย่างดีและทนุถนอมรถคันนี้มากนะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะก็จะเป็นพวงแบบพวงมาลัยนะคะมันติแล้วนะคะ สามารถลดเสียงควบคุมเสียงโหมดนะคะอยู่ในพวงมาลัยได้เลยแล้วก็คอนโซลด้านหน้านะคะ สภาพเดิมทั้งคัน อันนี้คือสภาพเดิมทั้งคันนะคะจะเป็นโทนสีดำทั้งหมดค่อนข้างใหม่ นะน่าใช้งานน่าเล่นเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถใช้งานมือเดียว นะคะส่วนแอร์เป็นแอร์แบบอนาล็อกอยู่นะคะส่วนเกียร์ก็เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะคะคอนโซลเกียร์ยังดูใหม่ๆใสๆอยู่เลยนะ นี่คือที่นะคะคอนโซลกลางก็มีที่วางแก้ว อันนี้คือรายละเอียดภายในนะคะอันนี้คือจ๊ะจ๋าจะรีวิวให้ลูกค้าดูนะความสวยความเดิมว่าคันนี้ถ้าลูกค้าอยากตัดสินใจซื้อนะคะลูกค้านะคะว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินในกระเป๋าของ ลูกค้านะคะก็สามารถ ทักมาหาจ๊ะจ๋าได้เลยในเมื่อเห็นคลิปนี้นะ เพราะว่ารถของเราค่อนข้างมาไวไปไวนะ เพราะว่าขายดีมากๆ เซลล์ของเรามีถึง 25 ท่าน กลัวลูกค้าไม่ทันนะ เห็นคลิปนี้ก็โทรมาหาจ๊ะจ๋าได้เลย บอกว่าจ๊ะจ๋ารถคันนี้ยังอยู่ไหมนะ อยากมาทดลองขับได้ไหม อยากเข้ามาดูรถตัวจริงบริษัทเปิดทุกวันนะคะ ก็คือสามารถสอบถามเข้ามาคุยกันได้นะคะ อยากมาเห็นจ๊ะจ๋าตัวจริงก็มาได้เลย นะคะมาดูในส่วนของเบาะด้านหลัง ความเดิมเบาะด้านหลังนะคะ ก็คือสภาพเบาะจะเป็นแบบนี้เลย ไม่ช้ำนะ รถไม่ช้ำจริงๆ อันนี้คือดูสภาพเบาะเดิมๆ อันนี้ให้ดูได้เลยไปพร้อมๆกันเนาะ อันนี้คือสภาพเดิม ห้องผู้โดยสารกว้างนะ ใหม่ แล้วก็ ตรงที่นะคะคอนโซลตรงกลางตรงนี้ด้านหลังก็จะมีที่เสียบสาย USB ให้ถึง2ที่2ตำแหน่งไม่ต้องไปแย่งกันนะคะ กับคนหน้าเลย นะคะ เราดูภายในกันแล้วนะคะ ความใหม่ความเดิมภายในเนี่ย กันแล้วลูกค้าฟังเสียงปิดประตูนะคะ คือแน่นมาก เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาไปดู ฝาท้ายกระโปรงรถคันนี้กันนะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะปิดประตูให้ฟังอีกทีนึงนะ เสียงปิดประตูแน่นมากนะ ไม่ต้องออกแรงเลย คือบ่งบอกได้ถึงว่ารถคันนี้ไม่ช้ำใช้งานอย่างดี ดูแลเป็นอย่างดี รักษาเป็นอย่างดี เช็คระยะ เช็คศูนย์ตลอดนะ มาดูในส่วนของฝาท้ายกระโปรงนะ อันนี้คือฝาท้ายกระโปรงก็ฝาท้ายกระโปรงเดิมๆนะลูกค้า อันนี้คือของเดิมทั้งหมดเลยนะ ลูกค้าไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกลัวเราย้อมแมวขาย ลูกค้าได้ของดีของแท้ได้แน่นอน การันตีนะ ความเชื่อมั่นของบริษัทเพชรยนต์เรานะคะ มีมากกว่า 20 ปีนะคะ ลูกค้า นะคะ สบายใจได้เลยนะ มาดูในส่วนของด้านล่างนะฝาท้ายกระโปรงก็จะมีล้ออะไหล่ให้ จะมีแม่แรงถุงเครื่องมือให้ลูกค้านะคะ สังเกตรถเดิมยังไงนะคะ รอยซีล นะคะ รอยซีล นะคะ ซิลิโคนยังมานะคะ จากโรงงาน อันนี้คือของเดิมจริงๆ เราดูนะคะ รอบตัวรถดูฝาท้ายกระโปรงไปแล้วนะ ต่อไปก็จะไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องนะ เครื่องยนต์คันนี้ สภาพรถคันนี้สวยมาก รถไม่ช้ำเลยนะ รถไม่ช้ำเลย มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กัน มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมๆ เป็นเชื้อเพลิงเบนซิน รองรับ E85 แล้วนะคะ เป็นเครื่อง 1.8 นะลูกค้าหลายท่านถามมา 1.8 กับ 1.6 ต่างกันเยอะไหม ความแรงต่างกันค่ะ อัตราการประหยัดน้ำมันจะต่างกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าด้วยที่นะคะ เครื่องนะคะจะแรงกว่า แต่ไม่ต่างกันไม่เยอะนะคะสำหรับการอัตราการกินน้ำมันนะคะ จะเท่าๆกัน มาดูในส่วนของน็อตนะคะ เม็ดอาร์คทุกชิ้นส่วนรถนะคะ อันนี้คือจ๊ะจ๋ารีวิวให้ดูไปพร้อมๆกัน เพราะว่า เราไม่เอารถนะคะ ไม่สวย เราไม่เอารถที่ไม่มีคุณภาพ เราไม่เอารถที่นะคะ ผ่านการชนมามาขายให้ลูกค้าแน่นอนนะ เราเชื่อมั่นเราอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า เพื่อลูกค้าจะได้มั่นใจบริษัทเพชรยนต์ของเรา และซื้อไปแล้วกลับมาซื้ออีกคันที่2ที่3แน่นอนนะรับประกันได้เลย มาดูในส่วนของน็อตนะคะ อันนี้รถคันนี้เดิมมากนะคะ ไมล์วิ่งก็น้อยด้วย ไมล์วิ่งอยู่ที่แสน นะคะ ต้นๆเองนะคะประมาณ160,000นะคะกว่ากิโลเมตร รถปี 17 นะวิ่ง160,000ก็ถือว่าน้อยนะคะ ลูกค้าเฉลี่ยปีละ 20,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง ก็ถือว่าวิ่งใช้งานปกติ ใช้งานไม่หนัก ใช้งานไม่ช้ำ นะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมนะคะ เห็นคลิปนี้ก็สามารถแคปทักมาหาจ๊ะจ๋าได้เลย เบอร์ก็คือ 094-298-7766 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลย ถ้าเห็นแล้วคอมเมนต์เลยนะคะ ว่าดูคลิปจ๊ะจ๋ามานะ ลูกค้า ก็ request มาหาจ๊ะจ๋าได้เลยนะ มาถึงท้ายคลิปแล้วค่ะลูกค้าก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องของจ๊ะจ๋าไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๊ะจ๋าทำคลิปต่อๆไปนะคะ รีวิวให้ลูกค้าดูทุกวันสำหรับวันนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็อย่าลืมโทรมานะคะ ก่อนจากกันไปก็ โทรหาจ๊ะจ๋าได้นะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ